แบตมันหมดนะคะ วันนี้พี่จะมาต่อกันเลยค่ะนะคะไหนๆก็ไปเรียนรู้มาแล้วเนาะเราก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์จากคนสำเร็จที่สอนเรามานะ ต่อไปนี้พี่ก็จะตั้งใจเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่เหมือนกันนะคะ ทุกคนนะคะ คือ ข้อต่อมาคือความไม่มั่นใจแล้วใช่ไหมทุกคนคือข้ออ้างค่ะ เหมือนวันนี้เราจะหารายได้เสริมใช่ไหมเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต เราอยากมีเงินมากขึ้น เราอยากประสบความสำเร็จแต่เรามีข้ออ้างสารพัดเลยนะคะ เพราะว่าเราเคยปลูกฝังมาว่านะคะ มันไม่มีทางไหนที่จะหาเงินได้เยอะเท่ากับการทำงานประจำหรือว่าพ่อแม่อาจจะเคยสอนเรามาแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะมันเคยพี่ก็เคยโดนมาแบบว่า ตั้งใจทำงานนะลูกเป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะคะ ถึงจะได้มีเงินดีๆอะไรเงี้ย นี่แหละสาเหตุนี้แหละเราถึงต้องโปรแกรมตัวเองใหม่ เพราะว่า เราจะได้กล้าที่จะมาทำเราต้องเปิดรับการไหลของเงินนะคะพี่ไม่ได้พูด เกี่ยวกับว่าใครนะ แต่พูดมาให้แนวทางว่านี่แหละสาเหตุนี้แหละที่เราอ่ะ ยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเรามีข้อนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนที่พี่ไปเรียนรู้มาเนาะ เหมือนถ้าวันนี้เราเปิดใจค่ะ เราเปิดใจที่จะทำอะไรใหม่ๆ มองหา ในโลกออนไลน์เนี่ยมีเยอะแยะมากจนพี่นิดค่ะจริงๆว่าพี่นิดอยากมีหลายร่างค่ะ ถ้าสามารถขายทุกอย่างในโลกใบนี้ได้เราก็จะขายค่ะ เพราะว่าเราขายได้ทุกอย่างนะคะ เราก็มีประสบการณ์เป็นคนหนึ่งที่ขายดีขายเก่งเนาะ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ขยันลงมือทำด้วยทุกคน นะเราก็เลยมาให้ความรู้ก่อนเนาะทุกคนเนี่ย วันนี้ทุกคน อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีเงินเก็บมากขึ้น อยากมีเงินไปลงทุน หรือมีรายได้เข้าบ้านนะคะ ทุกคนลองค่ะ เปิดใจค่ะ แล้วก็ทิ้งข้ออ้างทุกสิ่งเลย แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ คือการไม่เรียนรู้แล้วก็ไม่พัฒนาตัวเองนะคะ ก็เราเป็นคนหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งที่เรารู้ความลับนี้แล้วอ่ะ คือเราไม่ได้ตั้งใจ เนี่ยมีเนี่ยเริ่มนี่แหละ1 ใน 2 เดือนนี้พี่ตั้งใจมากๆเลย ในการลงมือทำนะคะ เราก็เชื่อว่า เหมือนสั่งของมาทุกคนสั่งสบู่นาดามา10 ก้อนใช่ไหมก็ขายหมด ตอนนี้สั่งมาอีก20 ก้อน ก็มีน้องมาทักลูกค้าเก่าอ่ะ จะเอาอีก แล้วก็ลูกค้าเก่าคือมีส่วนมากพี่เป็นมีลูกค้าเก่าแล้วก็จะมารับของพี่ ก็คือแบบ20 ก้อนก็ไม่พอขายแน่นอนค่ะนะคะ นะคะเขามาจองไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน เห็นไหม แค่ถ้าสมมติว่าวันนี้เราอยากจะเข้ามาขายของออนไลน์ใช่ไหมทุกคน เรียนรู้ฟรีเยอะมาก เราเรียนรู้เอาเองแล้วก็ลงมือทำเอาเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จเองอะไรแบบนี้ทุกคน วันนี้ทุกคนอยากทำค่ะ ขอแค่หัวใจดวงน้อยๆดวงเดียวเรียนรู้แล้วก็ไปมองหาช่องทางหาเงินในโลกนี้เยอะมาก ทำสักหนึ่งช่องทางนะรายได้เสริมเพื่อให้เรามีเงินมากขึ้น แค่นี้ทุกคนก็สามารถประสบความสำเร็จได้แล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย